ยาทาโร่ อิวาซากิ บุรุษแห่งดินแดนอาทิตย์อุทัย ผู้มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเพื่อพบกับความสำเร็จตามที่มุ่งหมายไว้ ส่งผลให้เกิดบริษัท mitsubishi ซึ่งหมายถึงเพชร3เม็ด ปีพุทธศักราช 2416 การพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ในช่วง2 ทศวรรษแรกของประวัติศาสตร์รถยนต์ได้ทุ่มเทให้กับการพัฒนารถยนต์อย่างต่อเนื่องซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศญี่ปุ่น และในปีพุทธศักราช 2460 mitsubishi ได้สร้างปรากฏการณ์ให้แก่วงการรถยนต์ของประเทศญี่ปุ่น ด้วยการผลิตรถยนต์ Mitsubishi Model A ซึ่งเป็นรถยนต์คันแรกที่ออกมาจากสายการผลิตและได้รับการยอมรับอย่างสูงในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์และผู้ใช้ในสมัยนั้นจนเป็นที่กล่าวขวัญถึงนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ของ mitsubishi จากจุดเริ่มต้นในการผลิตรถยนต์รุ่นแรก mitsubishi ได้มีการปรับปรุงและพัฒนารถยนต์อย่างต่อเนื่องซึ่งรถยนต์แต่ละรุ่นที่มาจากสายการผลิตของ mitsubishi นั้น ได้รับความนิยมจากผู้คนและโดดเด่นถือเป็นปรากฏการณ์ทางวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ทุกครั้ง นอกจากนวัตกรรมในวงการรถยนต์ mitsubishi ยังมีบทบาทในการประดิษฐ์และพัฒนาวงการอากาศยานซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงในสมัยนั้น mitsubishi ได้ผลิตเครื่องบิน A6M หรือเป็นที่รู้จักกันในนามซิโลเซน และรุ่น A6M5 ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม Zero Fighter ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกในเรื่องของสมรรถนะ เทคโนโลยีและศักยภาพ ถือเป็นบทบันทึกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ของวงการอากาศยาน จากการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งพร้อมกับธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง จนในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ในเครือ mitsubishi ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการดำรงชีวิตของเราหลากหลายรูปแบบ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน การที่ mitsubishi มีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจทุกด้าน โดยเฉพาะความโดดเด่นในการผลิตรถยนต์ ล้วนมีที่มาจากแนวปรัชญาในการดำเนินธุรกิจของคุณยาทาโร่ นั่นคือ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงาน คือ การให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของลูกค้าสูงสุด เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 บริษัทสิทธิผลมอเตอร์จำกัด ได้เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย Mitsubishi Colt ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่นำเสนอสู่สายตาชาวไทย จากจุดเริ่มต้นของ mitsubishi ในประเทศไทย โดยมีบริษัทสิทธิผลมอเตอร์จำกัดเป็นผู้ดำเนินการ โดยคงคุณภาพและมาตรฐานเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าอย่างสูงสุด จนเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 บริษัทสิทธิผลมอเตอร์จำกัด ได้เปลี่ยนเป็น บริษัท mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เพื่อตอกย้ำความสำเร็จ คุณภาพและมาตรฐานของรถยนต์ mitsubishi ในประเทศไทย เป็นปณิธานอันแน่วแน่ ตั้งแต่ mitsubishi ผลิตรถยนต์คันแรกของสายการผลิต ที่จะพัฒนารถยนต์อย่างไม่หยุดยั้ง โดยไม่เพียงพัฒนาจากสนามทดลองที่ทันสมัย เพื่อทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ก่อนส่งออก แต่ mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทย ยังพัฒนาสมรรถนะของรถยนต์จากประสบการณ์จริงในสนามแข่ง เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความเชื่อมั่น mitsubishi ในสายการผลิต การแข่งขันแรลลี่ระดับโลกอันหฤโหด mitsubishi ได้รับชัยชนะติดต่อกันหลายปี และในปี 2007 ทีมรถแข่งจาก mitsubishi ก็เป็นผู้คว้ารางวัลชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนี้ได้เช่นกัน จากถ้วยรางวัลและชัยชนะที่ได้รับ นอกจากความภูมิใจสูงสุดแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความทนทานของรถยนต์ mitsubishi ที่มาจากสายการผลิตในประเทศไทย มาตรฐานการผลิตที่ได้การยอมรับ ไม่เพียงแต่เฉพาะในประเทศไทย แต่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในแถบทวีปยุโรปและอเมริกา ที่มีการกำหนดมาตรฐานในเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยสูง บริษัท mitsubishi มีเครือข่ายครอบคลุมอยู่ทั่วโลก และสายการผลิตรถยนต์กว่า 140 ประเทศ มาจากการส่งออกจากประเทศไทยทั้งสิ้น และเช่นกัน การที่ mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทย ได้เป็นฐานการผลิตที่มีคุณภาพ เพราะเราพัฒนาเทคโนโลยี ที่อยู่บนพื้นฐานที่จะตอบสนองต่อความพึงพอใจของลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนั่นเอง ซึ่งนโยบายคุณภาพของบริษัท Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทได้ผลิตรถยนต์นั่ง รถกระบะ และเครื่องยนต์ รวมทั้งชิ้นส่วนส่งออก และมุ่งมั่นในการดำเนินกิจการของบริษัท ไปสู่จุดมุ่งหมายอันพึงประสงค์ด้านคุณภาพ เพื่อให้บรรลุมาตรฐานสากลสูงสุด ภายใต้ข้อกำหนด ISO 9001 โดยยึดถือความพึงพอใจของลูกค้าอันสูงสุด เป็นมาตรฐานในการดำเนินการ ด้วยการคิดค้นเทคโนโลยี ปรับปรุงและพัฒนาเพื่อตอบรับกับกระแสสังคมในโลกยุคปัจจุบัน และนั่นจึงทำให้ mitsubishi เป็นแนวหน้าในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ และเครือข่ายธุรกิจด้านต่างๆ เพราะข้อมูลเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อทุกๆส่วนในการดำเนินธุรกิจ ความรวดเร็ว ฉับไว ในการดำเนินข่าวสารถือเป็นผลประโยชน์อันสูงสุดต่อลูกค้าและองค์กรนั่นเอง คุณสมบัติทั้ง 3 ประการนี้ เปรียบเสมือนเพชรทั้ง 3 ในสัญลักษณ์ของ mitsubishi ถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้องค์กรของ mitsubishi พัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเป็นแนวหน้าในวงการธุรกิจระดับโลก สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงาน คือการให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของลูกค้าสูงสุด